ช่วงเช้าวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ก็เป็นเช้าของวันอังคาร ผู้บริหารและก็แฟนคลับชาวไทยครับ ได้เดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ ต้อนรับฮีโร่นักบิดไทย ก้อง-สมเกียรติจันทราครับ เจ้าของรถแข่งหมายเลข สามสิบห้า เดินทางกลับมายังประเทศไทยในครั้งนี้หลังจากที่คว้าโพเดียมครั้งที่สามครับ นี่คุณจุฑามาศอินปิงกานันท์ ซึ่งเป็นบอสใหญ่ด้านมอเตอร์สปอร์ตของไทย Honda Manufacturing ครับ และมีคุณบาอารักษ์พรประภาครับ รองประธานกรรมการบริหารของบริษัทไทย Honda Manufacturing ถ่ายภาพร่วมกับแฟนคลับที่มารอต้อนรับก้องครับ ก้องเองเส้นทางในฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแล้วครับ มาแล้วนักบิดชาวไทย คว้าโพเดียมที่สาม สนามล่าสุดครับ ของ โมโตทู ที่เลอมองส์ในประเทศฝรั่งเศสครับ กับการแข่งขันใน รายการ เฟรนช์กลางปี มีฟิล์มและภาพไรโรดด้วยครับ ฮีโร่ โมโตทู คนแรกของชาวไทยครับ มีช่อมอบ ช่อมากอกให้ด้วย คุณอารักษ์วรรณภาครับ นี่เป็น First Thai Win in จี พี History ครับ คุณจุฑามาศมีฟิล์มเข้ามาด้วยครับ ถือเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ที่นักแข่งไทยนั้นได้ ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ แล้วก็มี ทีมงานใน เอ่อ Honda Racing Thailand ด้วยนะครับ มีคณะ การทำงานต่างๆครับ แล้วก็มีแฟนๆชาวไทยแล้วครับ ที่เดินทางมา ให้กำลังใจแล้วก็ต้อนรับ มีแฟนนักบิดตัวน้อยด้วย นี่น่าจะเป็นหนึ่งในนักบิดที่อยู่ในโครงการ Honda Academy นะครับ ก็มีก้อง-สมเกียรติจันทรานั้นเป็นไอดอล เดินทางกลับมา สร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆชาวไทย แล้วก็เด็กๆที่กำลังจะเจริญรอยตามแล้วครับ นี่ครับ ก้อง-สมเกียรติ เป็นบรรยากาศที่คึกคักมากนะครับ สนามต่อไปของก้องเนี่ยก็จะเว้นระยะห่างกันอยู่ สอง สัปดาห์แล้วครับ กลับมาประเทศไทยช่วงเวลาสั้นๆ มีภารกิจเล็กน้อยครับ ที่สำคัญอย่างมากเลยทีเดียว โอ้โห อบอุ่นมากนะครับ ทีนี้ไปฟังเสียงของก้อง-สมเกียรติจันทราหน่อยครับ
ก็สำหรับครั้งนี้ที่เรือมังก็แข่งกันที่ฝรั่งเศสก็รู้สึกดีใจมากครับที่ที่สามารถคว้าในตำแหน่งที่สามมาฝากพี่น้องแฟนๆชาวไทยได้ แล้วก็ เราเรา setting รถได้ค่อนข้างดีตั้งแต่ในช่วง เอฟ พี หนึ่ง แล้วก็ เอฟ พี สอง แล้วครับ แต่ทีนี้เหมือนกับ เราไปเสียจังหวะ setting พลาดก็คือในช่วง เอฟ พี สาม แล้วก็ qualify ก็คือผมได้คุยกับทีมงานว่าเราอยากลองแบบนี้ แต่พอเราได้ลองแล้วรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยโอเค เราก็เลยตัดสินใจที่ว่าในช่วงแข่งเราก็เลยกลับมาใช้ใน setting เดิม แล้วก็ รู้สึกค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็ perfect มากในในในช่วงแข่ง ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่สามารถคว้าในตำแหน่งที่สามมาฝากพี่น้องแฟนๆชาวไทยได้ ก็ต้องขอขอบคุณทางไทยฮอนด้ามากๆครับที่คอยสนับสนุนผมมามาโดยตลอดก็ขอบคุณมากๆครับ
ก่อนหน้านี้สองสนามอะที่เราแบบเราแข่งไม่จบเราล้มอะเรามีการปรับแก้ยังไงคะถึงครั้งนี้ถึงกลับมาได้
ก็อย่างอย่าง race ก่อนหน้านี้ก็คือเราแข่งกันที่ J-Race ก็ได้พลาดล้มเนื่องจากว่าเรามีปัญหาในช่วงเบรกหลังเบรกหลังแล้วรถมีอาการสับเราก็ได้คุยกับทาง ทาง คนที่ทำเบรกว่าเราจะทำยังไงให้ให้ให้เราเบรกหลังได้ ได้ใช้งานได้ปกติ เวลาร้อนอะไรเงี้ยก็ทำทำไงให้สามารถใช้งานได้ปกติ ก็เขาได้มีการเปลี่ยนแล้วก็ มีการ modify ใหม่ ก็ทำให้รู้สึกว่าในช่วงการแข่งที่เรือมังก็ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็อาการที่สับอะไรเงี้ยครับก็หายไป แล้วเราก็รู้สึกว่า control รถได้ค่อนข้างที่จะง่ายขึ้น ก็รู้สึกตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับรถได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ความพร้อมสนามต่อไปพูดถึงความพร้อม
ก็สนามต่อไปก็จะแข่งกันที่อิตาลีครับ ก็สนามโมเจลโลก็ ตอนนี้ทางทีมเราก็พร้อมอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ตัวผมก็พร้อมอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ทุกๆสนามครับ ก็ ฝากพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนครับ ก็ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมใน race ต่อๆไปด้วยนะครับ
อีกนิดนึงว่าเห็นว่าปีหน้า MotoGP มันจะมีการปรับเปลี่ยน เรามีการเตรียมตัวรับมืออะไรยังไง
คือเอ่อตอนนี้ครับก็คือตอนนี้ผมแข่งในรุ่น โมโต ทู อยู่ก็ ผมก็อยากจะทำผลงานของผมให้ให้ให้ดีที่สุดครับในในในปีนี้แล้วก็ในปีหน้าเราก็มามารอดูกันครับว่าผมจะไปอยู่ใน MotoGP หรือว่าผมจะขี่ใน ใน โมโต ทู อยู่ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยครับ
นั่นก็เป็นบรรยากาศครับ ก้อง-สมเกียรติจันทราแล้วก็การให้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องรายละเอียดการ setting ที่มีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นกุญแจสำคัญไปสู่การคว้าอันดับที่สามในการแข่งขันสนามล่าสุดที่ เลอมองส์ในประเทศฝรั่งเศสครับ คุณอรักษ์พรประภาก็มาด้วยมีฟิลเลอร์ภาคไลโรแล้วก็คุณจุฑามาศอินบึงกานันครับกับแฟนคลับที่มากันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ทีนี้ไปคุย ฟังบทสัมภาษณ์ของคุณอารักษ์พรประภาหน่อยครับว่าเป้าหมายในโครงการ Honda Race to the Dream เนี่ยวางเป้าหมายไว้อย่างไรบ้างครับ
สำหรับสมเกียรติจันทรานะครับคิงของก้องเบอร์สามสิบห้านะครับก้าวมาจากโครงการ Race to the Dream นะครับแล้วก็โครงการนี้ก็ได้เสนอไปทางกกทนะครับ บรรจุเลยนะครับเป็น ความหมายเลยครับว่า Race to the Dream แล้วก็ได้คุยมาถึงว่า Road to MotoGP นะครับซึ่งเราหวังไว้ว่าสองพันยี่สิบห้านี้จะมีนักขี่ของไทยเนี่ยเข้าไปสู่รายการ Race to the Dream Road to MotoGP และความหวังนั้นมันก็ใกล้ขึ้นมาแล้วนะครับสมเกียรติจันทรา คนไทยคนแรกนะครับที่ ทำได้สำเร็จนี้นะครับ เห็นไหมครับที่ ประเทศอินโดนีเซีย ก้องได้โพเดียม ก้องไปสนามอื่นนะครับถึงแม้ประสบการณ์จะน้อยกว่านักขี่ต่างชาตินะครับแต่ก้องก็ทำได้แล้วว่าก้องขึ้นที่สองก้องขึ้นที่สามนี่นะครับ Race to the Dream Road to MotoGP สมเกียรติจันทราคิงของก้องเบอร์สามสิบห้าช่วยกันเชียร์ให้กำลังใจสมเกียรติจันทราด้วยนะครับผมสนามต่อไปนะครับที่สมเกียรติจะต้องไปโชว์ความสามารถนำ เสียงเฮให้เราก็คือที่ประเทศอิตาลีนะครับผม ที่ประเทศอิตาลีเนี่ยนะครับสนามมันจะค่อนข้างจะยาวแล้วก็มีโค้งแบบที่ สมเกียรติชอบนะครับ เพราะว่าการขี่นี้มันมี การ เพราะความสามารถแต่ละคนนักแข่งแต่ละคนนี้ไม่เหมือนกันนะครับสมเกียรติจันทรามี การเข้าโค้งที่เร็วแล้วออกได้ไวผมมองว่าสนามอิตาลีนี่นะครับสมเกียรติจะนำความมันให้เราได้ได้เชียร์กันนะครับ ก็ช่วยกันเชียร์สมเกียรติจันทรานะครับผม
นั่นก็เป็นบรรยากาศแล้วก็การให้สัมภาษณ์ของคุณอารักษ์พรประภาครับ แน่นอนครับก้อง-สมเกียรติจันทรานั้นผลงานยอดเยี่ยมเหลือเกิน มีแจกลายเซ็นให้แฟนๆที่ไปต้อนรับด้วยครับ สร้างแล้วก็ปลุกกระแสให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยอย่างมากเลยครับให้มีการเติบโตแล้วก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น แฟนๆที่ไม่เคยชมการแข่งขัน MotoGP หรือการแข่งขันในรายการ โมโต ทู เองก็ได้รู้จักว่า MotoGP นั้นมีรุ่นกลางแล้วก็รุ่นเล็กด้วย จากผลงานของคนนี้นะครับ ก้อง-สมเกียรติจันทรา โปรแกรมของ ก้อง-สมเกียรติจันทราครับเหลืออีกสิบสี่สนามในฤดูกาลนี้ เป็นงานที่ท้าทายมากสนามต่อไปก็จะไปแข่งขันกันที่มูเจลโลเซอร์กิตในประเทศอิตาลีครับ ยี่สิบเจ็ดถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ครับ แล้วก็ตัวของก้อง-สมเกียรติจันทราเองครับในช่วงของวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ครับก็คือวันนี้นี่เองก็มีกำหนดที่จะเข้าพบ คุณ เอ่อ เข้าพบกับรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับ เพื่อที่จะร่วมแสดงความยินดีแล้วก็อวยพรในความสำเร็จครั้งนี้นะครับ ก็มาติดตามกันดูว่าก้อง-สมเกียรติจันทรานั้นจะสร้างผลงานได้ดีแค่ไหน กับการแข่งขันใน โมโตทู เป้าหมายต่อไปก็คือการบิดใน โมโตจีพี ให้ได้แหละครับ มันไม่ใช่เพียงเป้าหมายของก้องเองคนเดียวครับ แต่ว่าเป็นความฝันของคนไทยทั้งประเทศครับ ถือเป็นนักบิดไทยครับที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่อย่างแท้จริงให้กับวงการกีฬาไทย โดยเฉพาะในวงการกีฬาความเร็วครับ